สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณเลลิลีได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า หนูเลขอขำเป็นเสียง สมน้ำหน้า ฝนกระหน่ำที่ลานงูผี สังเกตการไหลของน้ำ สรุปได้ว่า พื้นที่ฝั่งมดนั้นสูงกว่า น้ำไหลจากฝั่งผู้ดีกระหน่ำมา มาอ่อ และไหลผ่านร้านของมาดามแตนแหลน เห็นแล้วมันสมชื่อ จริงๆ ร้านแตนนั้นเป็นได้แค่ทางผ่าน ออกแบบและวิเคราะห์จากวิศวกรผู้ชำนาญการช่างแบบทรงเดช หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า อยากจะเห็นงูผีลงมาเล่นน้ำ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณเลลิลีได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า กำลังมองหาทางเลื้อยลงอยู่ พวกฝ่ายเตรียมโอนนับตังค์ไม่ใช่ฝ่ายธรรมดานะ ฝ่ายออทิสติก สมน้ำหน้า เงินบาปก็แบบนี้แหละ เด็กเข้าไปจะเป็นไงน้อสรุปว่าภูมิศาสตร์ฝั่งนาคาบุรีสูง ฝั่งดงจำปูต่ำกว่าใช่ไหมคะ คุณเลลีลีได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ใช่เลยค่ะ สูงหมดทุกอย่าง ทั้งสภาพภูมิศาสตร์ สติปัญญา สูงกินขาด ฝั่งขี้คอก เทียบไม่ติดเลยค่ะ คิดถึงบักใน มวลน้ำมหาศาลเลย คุณเลลิลีได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ก็ไอ้จิมเล่นแทนล่ะตอนนี้ ไอ้ตาเหลืองของนางเถิกไอ้ป่วย เอานิกกี้มาเล่นน้ำเร็วไอ้จิม คงจะได้ดูนาคเล่นน้ำแน่งานนี้ เรามาต่อกันที่ทางด้านของทนายสมเกียรติกันต่อนะคะ โดยทนายสมเกียรติได้มีการออกมาไลฟ์สด แล้วมีการวิเคราะห์ บอกว่าใกล้ถึงวันพิพากษาคนบาปแล้ว แล้วก็บอกว่าตนนั้นพลาดที่ไปช่วยเหลือคนเลว เอาเป็นว่าเราไปรับฟังบางช่วงบางตอนที่ทนายสมเกียรติได้มีการพูดถึงประเด็นนี้กันเลยนะคะ ขอขอบคุณคลิปจากช่องทนายสมเกียรติอา
การสูญเสียหรือเสียชีวิตของเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ ทำไมผมจึงใช้คำว่าวันพิพากษาคนบาปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของคนบาป วันนี้แทนที่จะมีการไว้อาลัยนะครับมีการไว้อาลัยให้กับผู้เสียผู้สูญเสียนะครับมีการไว้อาลัยมีการแสดงความเสียใจให้กับผู้สูญเสียแต่กลับมีการเฉลิมฉลองแต่กลับมีการเฉลิมฉลองสนุกสนานออกนอกหน้านอกตาแสดงถึงความไม่มีสามัญสำนึกมีความสำเนียกหรือมีจิตใจที่ความเป็นมนุษย์นะฮะมีคนหลายคนออกมายกย่องสรรเสริญเฉลียเอาใจนะครับเอาใจนะฮะออกนอกหน้านอกตาล้วนแล้วแต่เป็นคนบาปหมดนะครับทุกท่านครับผมขอให้ทุกท่านไว้อาลัยอีกวันหนึ่งนะครับสิบเอ็ดกับสิบสองนี้ผมขอให้ทุกท่านโปรดไว้อาลัยด้วยการนะครับส่งรูปการพนมมือนะครับเหมือนสาธุสาธุสาธุนี่นะครับคนละสามรูปนะครับคนละสามอันนะฮะเข้ามานะครับเป็นการไว้อาลัยให้กับน้องชมพู่ด้วยนะครับนะครับ เป็นการไว้อาลัยให้กับน้องเขานะครับเราไม่สนุกสนานกับวันนี้เราไม่เคยมีความสุขยินดีปรีดากับวันนี้ใครจะอ้างว่าเป็นการทำบุญครบรอบเปิดบริษัทบริษัทอะไรเรื่องของพวกมึงเรื่องของพวกมึงแต่วันนี้เป็นวันที่มีเด็กผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งต้องพลัดพรากนะครับต้องพลัดพรากจากครอบครัวและไปก่อนวัยอันควรวันนี้สังคมกำลังจับตาดูกระบวนการยุติธรรมบ้านเราสังคมกำลังขอบคุณมากครับทุกท่านที่ส่งรูปพนมมือสาธุสาธุสาธุมานะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยนะครับให้ดวงวิญญาณของหนูหนูน้อยคนหนึ่งนะครับไปสู่สุคติภพและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะครับลงโทษคนที่ทำให้น้องเขาเป็นแบบนี้ลงโทษคนที่ทำให้น้องต้องเสียชีวิตนะฮะ วันนี้พ่อป่วย นะครับ พ่อป่วยนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบของหลานคนหนึ่งที่เสียชีวิต แทนที่จะสลดหน่อย หรือ แทนที่จะไว้อาลัยหรือการไปดูแลบิดาของตัวเองที่ป่วย แต่ครอบครัวคนบาปกลับเฉลิมฉลอง กลับมีการเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานและ สร้างคอนเทนต์กันอย่างเมามัน นะฮะ นะครับ นะฮะ เอฟ ซี ข้างไข่ เอฟ ซี YouTube ข้างไข่ ออกมาอวย สังคมเราตกต่ำ ศีลธรรมของสังคมเราตกต่ำมาก นะครับ การวิเคราะห์ข้อกฎหมายไม่มีความเป็นธรรม ไม่ได้อิงในเรื่องของ พยานหลักฐานต่างๆ วันนี้มุนีเดอะฟาสพูดไว้ดีมากนะฮะ วันนี้มุนีเดอะฟาสพูดไว้ดีมาก มีการโวยวายว่าคนร้ายเป็นชายอายุสามสิบอยู่ในเมืองอยู่ในหมู่บ้าน ผมลองทรงและกำลังหนีออกไปคนที่อุ้มขึ้นมากำลังหนีลงไปถ้าสกัดจับ ถ้าสกัดจับสามารถจับได้แน่นอน แต่แนวทางการต่อสู้กลับกลายเป็นสุนัขพาไปตาย นะ นะครับ เอ่อเรื่องตักไข่เขาขอหลังหลังไอ้เลือกตั้งนะครับได้ยินว่าออกหมายเรียกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องตักไข่เดี๋ยวอธิบายตอนท้ายอ่าเดี๋ยวตักไข่อธิบายตอนท้าย ดูแล้วเศร้านะฮะผมบอกตรงๆนะครับ คือผมดูแล้ว มันเป็นเรื่องของครอบครัวของเขาที่เป็นครอบครัวที่บาปจริงๆ ความสูญเสียของครอบครัวหนึ่ง ความเจ็บป่วยของบิดาตัวเองกลับไม่ได้ทำให้เขามีจิตใจที่อ่อนโยนหรือความเมตตาเลย กลับทำให้เขามีจิตใจที่ยิ่งยิ่งพยอง โอหัง <coughs> แสดงความกลาง นะ นะ แสดงความกลางแสดงความ เอ่อเขาเรียกอะไร ไม่รู้สำนึก นะครับไม่รู้สำนึกนะครับ วันนี้เถียงอย่างเดียวครับไม่มีใครเห็นว่าเขาฆ่า ไม่มีพยานประจักษ์พยานเห็นว่าเขาฆ่า ผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ คดีของ ไซยาไนด์นะครับหรือแอมเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีใครเห็นเขาฆ่านะครับ ฟังดีๆนะครับ ไม่มีใครเห็นเขาฆ่าไม่มีใครเห็นเขาใส่ยานะครับ แต่ตำรวจใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ในการเชื่อมโยง เชื่อมโยงจากอะไรครับ พยานบุคคล เชื่อมโยงจากอะไรครับวัตถุพยานที่ค้นได้ที่บ้าน คดีของน้อง ผลไม้กับคดีของแอม ไซยาไนด์มีความคล้ายคลึงกัน ร้อยละเก้าสิบ เพราะไม่มีใครเห็นเขาวางยากับตาครับทุกท่าน ไม่มีใครเห็นเขาวางยากับตาไม่มีใครเห็นเขา ฆ่า ผู้สูญเสียผู้เสียชีวิตกับตา เข้าใจไหมฮะ แต่เหตุไฉนตำรวจจึงออกหมายจับคุมตัวได้ล่ะ ทำไมตำรวจจึงออกหมายจับและคุมตัวได้ ตำรวจตามไปค้นที่บ้านครับไม่ว่าจะเป็นกี่หลังรถกี่คัน ได้พบพิรุธ เก็บวัตถุพยานไปทั้งหมดเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยชิ้น เก็บการสนทนาทางแชททางไลน์อ่าเขาเรียกอะไรครับ เอ่อ เป็นไทม์ไลน์ นะครับ ลำพังกล้องวงจรปิดที่เห็นเขาเดินออกมาตอนปล่อยปลานั้นก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าเขาเป็นคนฆ่านะครับแอมไซยาไนด์ครับ แต่มีความเชื่อ ทางพนักงานสอบสวนมีความเชื่อมั่นและเชื่อมโยง ว่าเป็นผู้ที่กระทำแน่นอนก็คล้ายๆกับคดี ของน้องผลไม้ที่เกิดขึ้น ทำไมคนผู้ต้องสงสัยมีเป็นสิบสิบ เป็นร้อยคนในหมู่บ้านแต่เหตุไฉนหวย หวยจึงออกที่สองผัวเมีย ก็เพราะวัตถุพยานที่เก็บไปได้ ก็เพราะวัตถุพยาน ดี เอ็น เอ ต่างๆเส้นผมเส้นขน ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ที่บอกไม่ตรงกันไม่ว่าจะเป็นการไม่ยอมสาบาน ช่วงนั้นพี่ เอ เอ บี บี ครับ ช่วงนั้นทีมงานกฎหมายเขา ของเราเนี่ยนะใช้คำว่าของเราก็ได้ของพวกผมนี่แหละ ทุกท่านฟังดีๆนะครับเดิมที เดิมทีนะครับจะไม่ได้ประกันนะครับ แต่เกิดจากการประสานงานของพวกผมเนี่ยนะครับใช้คำว่าพวกผมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทนายตั้ม นะครับเต้ถุงแดงและตัวผมเองแล้วก็นายประกันที่ช่วยกัน ในการยื่นคำร้องและศาลได้เมตตา นะครับ เขาได้ประกันตัวครับ แต่เขาไม่สำเนียกเขามองว่าไอ้ชอ ไอ้ชอซึ่งเป็นเด็กเดินเอกสารเป็นผู้มีพระคุณในการช่วยประกันตัว ซึ่งเป็นความคิดที่สถุนมาก ไอ้ชอ ไม่ได้ช่วยประกันตัวครับเป็นแค่ messenger ครับ แต่มีคนบางคนไปบอกว่าไอ้ชอเป็นคนช่วยประกันตัวซึ่งจริงๆแล้วไอ้ชอเป็นแค่เด็กนั่งยิ้ม คนที่วิ่งอยู่ด้านในต่างหากล่ะวิ่งวิ่งอยู่ด้านในคนที่ประสานงานต่างหากล่ะ นะ ผมผิดผมพลาด ทีมงานทุกคนพลาดที่ไปช่วยคนเลวๆบางคน นะครับ ผมผิดผมพลาด ที่ไปช่วยคนเลวๆบางคน ภาวนาให้วันที่หนึ่งนี้ขอให้ศาลอุทธรณ์ ได้พิจารณาด้วยความเป็นธรรมก็แล้วกัน วันที่หนึ่งนี้จะมีการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ครับ ก็ขอให้พิจารณาด้วยความเป็นธรรมก็แล้วกัน สวัสดีน้องวริดาคนสวยคุณนิบวีบครับ นะครับเพราะฉะนั้น ลำพังข้อต่อสู้ว่าไม่มีประจักษ์พยานมองเห็น ว่าเขาเป็นคนกระทำ ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ มันจะมีโจรคนไหนผู้ร้ายคนไหนจะฆ่าคนให้คนอื่นเห็นล่ะครับ จริงไหมฮะทุกท่าน แต่ทางตำรวจมีหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวน เชื่อมโยง เชื่อมโยงครับ นะครับ นะเชื่อมโยง เราอย่าเพิ่งไปคิดว่าจะต้องเป็นยกประโยชน์ ความสงสัยกับจำเลย ใจเย็นๆครับ คนตายทั้งคนนะครับไม่ใช่หมานะครับคนนะครับ คนนะครับมีคนเสียชีวิตมีคนตายนะครับไม่ใช่หมานะครับ เราจะไปคิดว่าแค่ ยกประโยชน์ในความสงสัยให้กับจำเลยไม่จริง นะครับมีโอกาสจำสูงมีโอกาสพิพากษาติด ประหารชีวิตสูง